ดังนั้นผมอยู่กับมังกรพยัคฆ์มาเป็นปี ทำไมผมจะไม่รู้ว่า ใครมาหามังกรพยัคฆ์ ที่ชั้น7ทำไมถึง คดีมันถึงออกมาแบบนี้ ทำไมจะไม่รู้ คนดูกล้องวงจรปิด ก็มาเรียนรู้จากผม กล้องวงจรปิดที่คุณหมอธวัชชัยกำลังเอามารีรันเอามาแฉอยู่เนี่ย คนดูกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เป็นตำรวจจราจรเนี่ย นะในการดูกล้องวงจรปิดเนี่ยผมก็รู้จักแล้วก็ดูด้วยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยซึ่งผมเชื่อว่า มังกรพยัคฆ์เนี่ย ตายไปก็นอนไม่หลับหรอก รับรองว่าชั่วลูกชั่วหลาน ก็ไม่มีทางลืมคดีแตงโม สิ่งที่ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับว่า คดีแตงโมวันนี้นะครับได้รับผลการตั้งกรรมการสอบวินัยนะครับของจเรตำรวจแห่งชาตินะ ที่มีพลตำรวจโท มนตรียิ้มแย้มเป็นประธานกรรมการ นะครับ ก็ไม่ได้ผิดความคาดหมายแต่อย่างใด ในเรื่องของผลการตั้งกรรมการสอบนะครับ สิ่งที่ ค่อนข้างผิดหวัง จากกรรมการชุดนี้ก็คือ ผลการตั้งกรรมการสอบของบุคคลที่ 4 ซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการอายัดของกลาง นะครับการอายัดของกลางที่ ทำผิด ระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และบอกว่ามีความผิดทางวินัยไม่ร้ายแรง จริงๆแล้ว เรื่องนี้ในวงการตำรวจนะครับ มันมีคดีของ หลายๆคดี ที่ ตำรวจ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การเก็บตัวอย่างของกลางนะครับ ถูกตั้งกรรมการแล้วก็ถูกวินัยร้ายแรงนะครับจำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ ผมไม่แปลกใจแล้วครับว่า มีคนออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนว่า วันนี้ ระหว่างประชาชน ให้การตัดสินคดีแตงโม ของ ชุดที่ทำคดีนี้ กับจเรตำรวจแห่งชาติที่ทำคดีนี้ พี่น้องประชาชนคิดว่า ใครน่าเชื่อถือกว่ากัน ประชาชนทั้งประเทศ รับผลไหมในคดีที่มีการตั้งกรรมการสอบวินัยตำรวจ ใช่ไหมครับ การตั้งกรรมการสอบตำรวจด้วยกันเองเนี่ย แล้วจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย นะ บอกว่า ตัวเองเป็นผู้ที่ถูกตั้งกรรมการแล้วก็ ไม่มีความผิด แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยคือซื่อสัตย์สุจริต ผมว่ามัน ไม่กระดากปากไปไหม ที่จะพูดคำนี้ แต่อะไรก็ตามครับนะ ผมเองก็จะอุทธรณ์คำสั่งของจเรตำรวจแห่งชาติชุดนี้ นะ ในวันจันทร์หน้านะครับ เราก็จะมีการยื่นอุทธรณ์คำสั่งของจเรตำรวจชุดนี้ว่า ไม่มีความเป็นกลางแล้วก็ไม่มีความเป็นธรรม ในประเด็นของ นะครับ ข้อ 4 ในประเด็นของ การเก็บของกลาง ซึ่งเราได้เตรียมยื่นหนังสือต่อ นะครับ พลตำรวจเอก นะ บิ๊กหินนะครับว่าการตั้งประเด็นของข้อ 4 เนี่ย เป็นประเด็นที่กรรมการเนี่ย อาจจะต้องถูกผมดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตรา 157 นะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่กรรมการได้มีการลงความเห็นกันเนี่ย กรรมการทุกคนอาจจะต้องโดน 157 แทน กับบุคคลที่ถูกตั้งกรรมการสอบ กรรมการเนี่ยนะครับหลายๆชุดเนี่ย ที่มีการตั้งโดยเจเลเนี่ยนะครับ หลายคดีก็มีการรื้อขึ้นมาใหม่ เช่นคดีที่เกิดขึ้นในนครบาล หรือเกิดขึ้นใน ต่างจังหวัด ดังนั้นเนี่ย ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า เราไม่ค่อยแฮปปี้กับผลการตั้งกรรมการในประเด็นข้อ 4 ที่เรื่องของการเก็บตัวอย่างของกลาง และบอกว่าไม่มีความผิดวินัยร้ายแรง คือมีความผิดวินัยแต่ไม่ร้ายแรง การเก็บตัวอย่างเนี่ยมันเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะชี้ชัด ในการที่จะบ่งบอกว่า คดี น้องแตงโมเนี่ย ไปในทิศทางใด ดังนั้นบอกว่าการเก็บตัวอย่าง เนี่ยซึ่ง ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ย และบอกว่ามีความผิด ไม่ร้ายแรงเนี่ยผมว่ากรรมการ ใช้ไม่ได้เลย นะครับใช้ไม่ได้เลยกรรมการชุดนี้ นะ วันที่ 13 สิงหาคม 2565 ผมก็ฝากไทยรัฐทอล์กให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศ นะครับติดตาม การให้สัมภาษณ์ซึ่งจะมี2ตอน น่าจะเป็นวันที่ 13 สิงหาคมแล้วก็วันอังคารอีกรอบหนึ่ง นะเราเปิดใจทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำคดีแตงโม แล้วก็หลายๆคดีนะครับที่มีการทำงานมา จะครบ 10 ปีในวันที่ 9 เดือน 9 ปี 65 นะครับ คดีแตงโมเนี่ยผมมีแต่เสียกับเสียไม่มีได้ นะ แต่แม่แตงโมเนี่ยเขาได้ วันที่ไปถอนฟ้องผมเนี่ยถามว่าเขาได้ไหมไปถามเขาได้เลยว่าเขาได้ไม่ได้ เขาได้อะไรคุณไปฟังในไทยรัฐทอล์ก นะ รับรองว่า ได้เงินจำนวนมาก นะครับไม่ใช่ไม่ได้เงิน ไม่ใช่ถอนฟ้องที่อัจฉริยะไปฟ้องแล้วก็ อยู่ๆจะไม่มีคนจ่ายให้ ถ้ามั่นใจจริงอ่ะให้ผมได้ไต่ดิ แล้วผมจะบอกให้ดูเลยว่า คดีแตงโมมันจะมีมูลไม่มีมูล สิ่งที่ผมเปิด ไทยรัฐทอล์กให้ดูเนี่ย ก็ผมบอกแล้ว ว่าสิ่งที่แซนพูดน่ะ มันไม่มีความจริงหรอกเพราะว่ามันไม่มีการที่ว่าน้องแตงโมจะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกท้ายเรือหรือตกกาบเรือด้านซ้ายหรอก มันคือสิ่งที่มีการสร้างเรื่องขึ้นมาโดยสตอรี่โดย นะเมื่อถึงเวลานั้นปุ๊บเนี่ย มังกรพยัคฆ์ก็เลยสั่งการ ผมอยู่กับมังกรพยัคฆ์มาปีกว่าทำไมผมจะไม่รู้ว่ามังกรพยัคฆ์เป็นคนสั่งอะไร นะครับ ถามว่าวันนี้มังกรพยัคฆ์กล้ามองหน้าผมไหม นะไอคนที่บอกอย่างเงี้ย ผมกล้าท้าก็ได้เอาเมียตำรวจทั่วประเทศเลย เมียผบ.ตร.ก็ได้ หรือเมียผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ได้ เมีย ผู้การตีก็ได้ ให้ไปนั่งท้ายเรือนะ ตามที่แซนพูด และให้เหมือนแตงโมนะทำให้เหมือนแตงโม ผมยินดีจ่ายให้เลย100,000 บาทถ้าตกเรือแล้วก็เรือดูดเข้าใบพัดเรือ ผมให้เลย100,000 บาทแต่ผมไม่รับผิดชอบการเสียชีวิตหรือการตาย นะครับ ถ้าตกเรือแล้วเนี่ย ดูดเข้าใบพัดเรือผมยินดีจ่ายให้เลย100,000 บาท เมียตำรวจคนไหนก็ได้ นะ ไปนั่งท้ายเรือตามที่แซนพูดแล้วก็ให้นั่งเหมือนแตงโมว่าเอามือจับขาสองข้าง แล้วลุกขึ้นนั่งกาบเรือด้านซ้าย ผมให้เลย100,000 บาท นะครับถ้าตกแล้วก็เรือดูดเข้าไปพัดเรือ ตามที่ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งทำสำนวนส่งอัยการหรือให้อัยการคนไหนก็ได้ในประเทศไทยหรืออัยการดาวก็ได้ในประเทศไทยไปนั่งลองดูก็ได้ว่าไปนั่งท้ายเรือเหมือนน้องแตงโมเนี่ย ผมยินดีเลยนะครับถ้าตกแล้วเนี่ยดูดเข้าได้อย่าง ที่ตำรวจทำสำนวนมาว่า แตงโมตกท้ายเรือแล้วก็ดูดใบพัดเรือถูก ใบพัดบาดขา100,000 บาทผมจ่ายให้เลย ผมเคยเชิญนักข่าวให้ไปนั่งท้ายเรือเขาจะไม่เอาเลยตรงกาบเรือด้านซ้ายตามที่แซนพูด ดังนั้นผมอยู่กับมังกรพยัคฆ์มาเป็นปี ทำไมผมจะไม่รู้ว่า ใครมาหามังกรพยัคฆ์ ที่ชั้น7 ทำไมถึง คดีมันถึงออกมาแบบนี้ ทำไมจะไม่รู้ คนดูกล้องวงจรปิด ก็มาเรียนรู้จากผม กล้องวงจรปิดที่คุณหมอธวัชชัยกำลังเอามารีรันเอามาแฉอยู่เนี่ย คนดูกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เป็นตำรวจจราจรเนี่ย นะในการดูกล้องวงจรปิดเนี่ยผมก็รู้จักแล้วก็ดูด้วยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยซึ่งผมเชื่อว่า มังกรพยัคฆ์เนี่ย ตายไปก็นอนไม่หลับหรอก รับรองว่าชั่วลูกชั่วหลาน ก็ไม่มีทางลืมคดีแตงโม ทุกคนที่ทำคดีนี้ นะครับหรือใครก็ตามที่ทำคดีนี้ รับรองว่า รู้อยู่แก่ใจทั้งนั้นแหละว่าจริงๆแล้วมันประมาทจริงหรือไม่ ผมไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่ามันคือประมาทหรือไม่ประมาท เพราะเราเองก็อยู่ในวง สืบสวนสอบสวนกับเขามาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ที่เรารู้ว่ามันไม่ใช่ คดีประมาท ผมไม่ได้กลัวเลยที่ตำรวจฟ้องร้องผม แต่วันนี้ที่ต้องพูดเนี่ย ก็อยากจะเปิดใจทุกคนฟังว่า ผมไม่กลัวเลยที่ตำรวจฟ้องร้องผม และผลของกรรมการเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วว่าจะต้องออกมารูปแบบไหน แล้วก็ผมก็ไม่เคยกลัวเลยว่าแซนจะมาฟ้องร้องผมหรือกติกจะมาฟ้องร้องผม ผมรอมานานแล้ว รอที่จะสวนอยู่แล้ว ผมมีหลักฐานสำคัญอยู่แล้วที่ จะน็อกแซนได้อยู่แล้วขอให้แซนฟ้องมาเลยให้พรศักดิ์มาเลย มาฟ้องผมได้เลยเรื่องฟ้องเท็จเนี่ย นะ หรือให้กติกก็ได้มาฟ้องผมก็ได้ว่ากติกไม่เท็จอะ มาฟ้องผมก็ได้ แต่สิ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะอย่างน้อยสุดวันนี้ มีมูลอยู่3คนไม่มีมูลอยู่1คน นะ ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างก็คือ ตักเตือน พอวินัยไม่ได้แรงคือเดี๋ยวผบ.ตร.ก็สั่ง ให้ลงโทษโดยการตักเตือน เพราะว่าการตั้งกรรมการสอบวินัยมันก็จะมี1ตักเตือน2นะ กักยาม3ก็คือตัดเงินเดือน มันมีแค่นี้แหละ เพราะว่าเขาสอบในนาม419เขาไม่ได้สอบลึกถึงในการหาหลักฐานของคดีแตงโมจเรตำรวจแห่งชาติอ่ะ ดังนั้นไม่ใช่ว่า คุณ ในการพิจารณาวินัยเนี่ยมันเป็นการพิจารณาโดยที่ว่าทำตามระเบียบหรือไม่แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าคุณวันนี้คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ผุดผ่อง หรือไม่ได้ทำผิดตามที่เรากล่าวหา เพราะว่าจเรตำรวจแห่งชาติไม่ใช่ศาล จเรตำรวจแห่งชาติก็เป็นตำรวจรุ่นเดียวกับคุณนั่นแหละ นะที่เป็นคนพิจารณา ในสิ่งที่คุณถูกกล่าวหา แต่สิ่งที่คุณจะพิสูจน์ได้ก็คือศาลครับศาลสถิตยุติธรรมเท่านั้นแหละที่จะเป็นการพิสูจน์ว่าถ้าพวกคุณทั้งหมดเนี่ยรอดจากการถูกกล่าวหา นะ อันเนี้ยคุณหนึ่งพูดได้เต็มปากว่า คุณคือคนที่ถูกกล่าวหาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยศาลตัดสินแล้ว ดังนั้นวันนี้ อย่ามอง บนดิน นะเวลาพูดแล้วอย่ามองดิน ให้มองหน้าคนที่สัมภาษณ์สื่อมวลชน ว่าตาคุณมองเนี่ย คุณรู้เหรอ คุณรู้คุณพูดเหรอว่าคดีแตงโมเนี่ยพวกคุณเนี่ย นะครับ ซื่อสัตย์สุจริต คุณอ้างว่าอัยการเป็นคนตรวจสอบ ผมไม่อยากจะพูดหรอก อัยการก็ตัวดีเลย ถ้าแน่จริงทำไมไม่กล้าให้ตรวจเรือใหม่ ผมถามหน่อยถ้าแน่จริงทำไมคุณไม่กล้าให้ตรวจเรือใหม่ ผมถามแค่นี้แหละ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่าคนไทยทั้งประเทศอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่ามันคดีนี้มันเป็นยังไง เอาคนคอยดูเหอะผมเชื่อว่าแซนน่ะ ไม่มีทาง ติดคุกติดตารางในคดีนี้ กระติกก็ไม่มีทางติดคุก ติดในคดีนี้ จ๊อบก็ไม่มีทางติดคุกในคดีนี้ ผมกล้าพูดได้เลยว่าสามคนเนี่ยผมการันตีเลยไม่มีทางติดคุก นะครับ แม้แต่วันเดียวเลยทั้งสามคนนี้เพราะไม่รู้เขาประมาทอะไร นะ หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดเนี่ยนะก็อยากจะพูด นะครับ